ก็บพู้นล่ะปลูกพริกกินเองเนาะสำหรับปลูกพริกกินเองค่ะ ถ้าปลูกในการค้าการส่งออก การค้าการขายทำธุรกิจจั่งซี้ เพิ่นก็จะมีสูตรปุ๋ยของเพิ่นแตกต่างกันออกไปเนาะ แต่สูตรปุ๋ยของเฮาทั้งประหยัดค่ะ ประหยัดลงทุนบ่กี่บาทได้นั่นค่ะ กล้วยเฮาก็ซื้อมากินแม่นบ่ หลังจากเปลือกกล้วยที่เฮากินแล้วแล้วเฮาก็เก็บไว้ค่ะ เผลอๆปลูกกล้วยถ้าบุ๋มบ่ได้หมักบุ๋มก็ไปโยนให้เป็ด เป็ดกินแล้วมันก็ย่อยลงออกมา เป็นมูลเป็ดได้ฝุ่นได้ปุ๋ยมาให้ใส่ให้ต้นพืชต้นผักค่ะ เศษอาหารเศษข้าวเศษผักจั่งซี้ บุ๋มก็บ่ค่อยได้หมักค่ะช่วงนี้โยนให้เป็ดกินเบิด เฮาก็ได้ปุ๋ยจากเป็ดค่ะ นี่พี่น้อง เบิ่งบักพริกที่เก็บผลผลิตออกแล้วเฮาก็พยายามที่จะตัดแต่งกิ่งออกให้เขาค่ะ ตัดแต่งกิ่งให้ปุ๋ย เพิ่มธาตุอาหารเข้าไป ปุ๋ยบำรุงดอกบำรุงผลบำรุงต้นบำรุงทุกส่วนค่ะ เห็นบ่นี่งามแฮง ผลเขาสวยๆค่ะ ติดดอกมาขนาดอากาศหนาวได้นี่ อากาศหนาวไคอยู่ก็มีแดดให้เขาเนาะ สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะพามาอัปเดตพริกหัวเรือพันธุ์ใหม่ค่ะ พริกขี้หนูเม็ดใหญ่เม็ดแน่นนี่ค่ะ พริกขี้หนูหัวเรือพันธุ์ใหม่ของเฮาพี่น้อง ในกระถางหลังจากที่ปุ๋ย <laughs> หลังจากที่บุ๋มให้ปุ๋ยไปแล้วเนาะ ปุ๋ยน้ำค่ะ เป็นปุ๋ยน้ำอินทรีย์บำรุงหลังจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตออกไปแล้วเนี่ยค่ะ มาเบิ่งว่าชุดนี้ ชุดที่2ชุดที่3ชุดที่4ก็ว่าไปค่ะ เขาก็สิสุกบ่สม่ำเสมอกันแบบนี้ก็จะมีหน่วยอ่อนกำลัง ติดดอกออกผลมาจั่งซี้หน่วยแก่เขาก็เลยเริ่มเก็บบุ๋มก็จะได้เริ่มเก็บ มื้อละหอบ2หอบ3หอบก็ว่าไปค่ะพุ่นเรียงกันไป บักพริก งามแฮงพี่น้องดกหลาย ดกจนเก็บบ่หวาดบ่ไหวดกจนขี้คร้านเก็บค่ะ ช่วงนี้บุ๋มก็สิตอบคอมเมนต์ช้าแหน่เนาะก็สิข้ามไปพุ่นละข้ามมื้อข้ามคืนพุ่นละค่ะพี่น้องยาก ยากหลายช่วงลูกๆปิดเทอมนี่ค่ะก็บ่ถึงกับยากเขาก็ใหญ่เป็นสาวแล้ว พูดถึงงานบ้านงานสวนเนาะลูกๆก็ต้องให้กินข้าวเป็นเวลา ถ้าบุ๋มอยู่บ้านคนเดียวลูกๆไปโรงเรียนจั่งซี้บุ๋มกินข้าวยามใดก็ได้จั่งซี้นะคะ ลูกก็ต้องอยู่นี่ลูกก็ต้องกินข้าวเป็นเวลาก็เล่นนำเขาแหน่จั่งซั้นจั่งซี้เนาะ พี่น้อง ตอบคอมเมนต์เนี่ยจะช้าไหนจะทำคลิปทำสวนเนาะค่ะ ไหนจะเป็ดแตกโคบๆอยู่ เดี๋ยวมื้อนี้บุ๋มจะพามา เบิ่งสูตรปุ๋ยเนาะสำหรับ FC ใหม่ๆค่ะ FC ใหม่ๆเพิ่นขอมาค่ะ FC ใหม่ขอมาว่าขอสูตรปุ๋ยแหน่ใส่ปุ๋ยอีหยังเนาะแต่ก่อนที่ บุ๋มจะมาเผยสูตรปุ๋ย บุ๋มก็ขอบอกไว้ก่อนเนาะค่ะ สูตรปุ๋ยเนี่ยมันจะได้ผลหรือว่าบ่ได้ผลมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ สภาพแวดล้อม แล้วก็สภาพดินของแต่ละพื้นที่เนาะ ลองเอาดินตามสวนของเฮาเนี่ยค่ะ ดินในสวนของเฮาหรือว่าดินในพื้นที่บริเวณบ้านของเฮาเนี่ยค่ะ เอามาพวกผสมคลุกเคล้ากับพวกปุ๋ยคอกเบิ่งค่ะ ปุ๋ยคอกหรือว่าจะเป็นจุลินทรีย์เนาะ จุลินทรีย์ EM เอามาปรับสภาพดินเบิ่ง ของบุ๋มก็จะมีสูตร บุ๋มผสมไว้แล้ว บุ๋มเฮ็ดคลิป เดี๋ยวบุ๋มจะขึ้นลิงก์ไว้ให้เบิ่งเนาะ ลองทำตามหรือว่าเอาไปประยุกต์ใช้ ปรับเปลี่ยนในพื้นที่นั้นๆของเจ้าของเบิ่งค่ะ ปุ๋ยสำหรับปุ๋ยอินทรีย์ของบุ๋มก็จะมีเนี่ยค่ะ ปีนี้บุ๋มบ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังเลยค่ะ นอกเหนือจากจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวค่ะ แล้วก็จะเป็นจุลินทรีย์ EM จุลินทรีย์ EM สูตรนี้จะคล้ายๆพวกน้ำหมักเปลือกกล้วย หรือว่าจะคล้ายๆพวกน้ำหมักหน่อกล้วยนะคะ จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะคะ เบิ่งบุ๋มเฮ็ดไว้ละกลายเป็นสีม่วงเลยค่ะพี่น้อง สีม่วงเป็นอยู่สามขวดค่ะ ขวดนี้ก็ใส่มาแล้ว มันถืกแดดก็บ่จักค่ะนี่ ถืกแดดก็บ่จัก แต่เปลี่ยนสีเป็นสีแดง เดี๋ยวก็ลองใส่เบิ่ง มันก็บ่เป็นโทษค่ะ บ่เป็นโทษ พืชผักของเฮาก็ยังสดเขียวงามอยู่คือเก่า บ่ว่าแต่ขวดนี้ค่ะ ขวดนี้ก็เปลี่ยนคือกันค่ะ นี่ ออกม่วงๆแดงๆ แล้วมันจะเป็นจั่งซี้ค่ะ บ่ได้ตั้งใจสิเฮ็ดจุลินทรีย์สีแดงเด้พี่น้อง <laughs> เนี่ยค่ะ ของบุ๋มก็จะมีส่ำนี่ล่ะ แต่ว่ามื้อนี้บุ๋มบ่ได้เอาน้ำหมักขี้ม้ามาให้เบิ่ง น้ำหมักขี้ม้าบุ๋มบ่ได้กรองเนาะ เพราะว่าบุ๋มบ่ได้ใส่แล้วค่ะ เพราะว่าพริกมันก็เริ่มแก่เริ่มหยังแล้ว อันนี้ก็จะเป็นน้ำหมักเปลือกกล้วยค่ะ จุลินทรีย์เปลือกกล้วย แล้วก็จะมีหน่อ มีผลกล้วยพร้อมค่ะ ผลกล้วยสุก สุกงอมที่เฮากินบ่ทันน่ะ เฮาก็เอาใส่บดๆ แต่ก่อนจะไปใส่หัวฉีดนี่ให้กรองก่อนเด้อค่ะเด้อ เหลือส่ำนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวบุ๋มจะได้เฮ็ดไว้อยู่ เนี่ย บุ๋มใส่แค่นี้อีหลีค่ะ นี่ นอกนั้นก็จะเป็นพวกปุ๋ยขี้ม้าค่ะ ปุ๋ยขี้ม้า ปุ๋ยขี้เป็ดจั่งซี้ค่ะ ก็แล้วแต่วิธีใส่ของเฮา เฮาก็สังเกตพืชผัก อาการของพืชผักเอาเนาะ ว่าต้องใส่จั่งใด การบำรุงพริกนี่ เฮาก็ต้องบำรุงตั้งแต่แยกลงปลูกค่ะ แยกลงปลูกเลย นี่ต้นนี้งาม งามแฮงค่ะ มีติดดอกออกผลให้เก็บเรื่อยๆ พี่น้องเบิ่งแหน่พี้ เก็บจนเดี๋ยวขี้คร้านเก็บพู้นล่ะ ปลูกพริกกินเองเนาะ สำหรับปลูกพริกกินเองค่ะ ถ้าปลูกในการค้า การส่งออก การค้าการขาย ทำธุรกิจจั่งซี้ เพิ่นก็จะมีสูตรปุ๋ยของเพิ่นแตกต่างกันออกไปเนาะ แต่สูตรปุ๋ยของเฮาทั้งประหยัดค่ะ ประหยัด ลงทุนบ่กี่บาทได้นั่นค่ะ กล้วยเฮาก็ซื้อมากินแม่นบ่ หลังจากเปลือกกล้วยที่เฮากินแล้วแล้ว เฮาก็เก็บไว้ค่ะ เผลอๆ เปลือกกล้วยถ้าบุ๋มบ่ได้หมัก บุ๋มก็ไปโยนให้เป็ด เป็ดกินแล้วมันก็ย่อยลงออกมา เป็นมูลเป็ด ได้ฝุ่นได้ปุ๋ยมาให้ใส่ให้ต้นพืชต้นผักค่ะ เศษอาหาร เศษข้าว เศษผักจั่งซี้ บุ๋มก็บ่ค่อยได้หมักค่ะ ช่วงนี้โยนให้เป็ดกินเบิด เฮาก็ได้ปุ๋ยจากเป็ดค่ะ นี่พี่น้อง เบิ่งต้นนี้ ต้นนี้ก็ติดดอกออกผลโอ้ยงาม เบิ่งเขาแตกยอดมาใหม่เนี่ยค่ะอ่อนๆอ่อนอัวรัวอยู่ งามงาม เห็นบ่ บักพริกที่เก็บผลผลิตออกแล้วเราก็พยายามที่จะตัดแต่งกิ่งออกให้เขาค่ะตัดแต่งกิ่ง ให้ปุ๋ย เพิ่มธาตุอาหารเข้าไปปุ๋ยบำรุงดอกบำรุงผล บำรุงต้น บำรุงทุกส่วนค่ะ เห็นบ่นี่ งามแฮง ผลเขาสวยๆค่ะ ติดดอกมาขนาดอากาศหนาวได้นี่อากาศหนาวใครอยู่กับมีแดดให้เขาเนาะ มาอัปเดตบักพริกให้เบิ่งค่ะ งามแฮงลองเอาไปใส่เบิ่งเด้อค่ะเด้อบักพริก ปุ๋ยสูตรนี้ค่ะลองเอาไปใส่เบิ่ง หรือว่าผู้ใดมีฝุ่นขี้งัวขี้หยังก็เอาไปหมักเอาไปหยังก่อนค่ะ หรือว่าเขาจะชอบจะมักปุ๋ยขี้ม้าก็บ่จักเด้อค่ะเด้อบักพริกนี่ ปุ๋ยขี้ม้าของบุ๋มอะ ส่วนมากบุ๋มก็จะใส่ปุ๋ยขี้ม้าเด้ค่ะพวกผสมดินผสมหยัง ผสมดินปลูกจั่งซี้ค่ะ มาอัปเดตให้เบิ่ง งามแฮงเดี๋ยวหลังจากที่อัปเดตท้ายคลิปแล้วเดี๋ยวบุ๋มก็สิได้มาเก็บผลที่แดงออกค่ะเมล็ดบุ๋มก็เก็บพันธุ์ไว้แล้ว เก็บผลแดงไปเฮ็ดพริกป่นหอมดีค่ะกินสดก็ได้นี่ สำหรับคนมีพื้นที่หน่อยก็ปลูกใส่ในกระถาง 2-3 กระถาง 4 กระถาง ไว้ถ้ากินเองดีก็ซื้อเพิ่นกินอยู่ค่ะพี่น้อง รสชาติมันก็แซ่บหอมคือต่างกันค่ะ บักพริกนี่สังเกตเบิ่งเด้อบักพริกปลูกกินเองโดยที่เราบ่ต้อง อาศัยสารเคมีอิหยังต่างๆใช่ค่ะ ดอกเขาก็หอม เวลาเราย่างเข้ามาในสวนนี่ดอกเขาจะหอมคล้ายดอกแตงมากเลยค่ะแตงกวานะ กลิ่นของเขาจะคล้ายแตงกวามากเลยดอกบักพริก หอมหอม นี่ ต้นนี้บ่เห็นมีเพลี้ยเลยแต่ก็มาเบิ่ง แต่ก็บ่แน่ถ้าอากาศเย็นลงสิเขาอาจจะมีเพลี้ยมากก็ได้ แดดเริ่มมาแล้วค่ะแดดยามเช้า ผมก็มาอัปเดตให้เบิ่งเดี๋ยวผมจะมาตัดแต่งกิ่งบักเขือก่อนค่ะ เขือเริ่มแก่แล้วเริ่มแก่เริ่มชราภาพแล้ว บักเขือบักส้มผมก็ได้ตัดให้แล้วไผบอกมันบ่ออกดอกหลายปีนี้ บ่ออกดอกมาแล้ว2 ปีแล้วค่ะมีแต่ใบ บักส้มนะเดี๋ยวตัดถิ่มซะเลย <laughs> ต้องบาไว้ต่อค่ะถ้าบ่บาไว้มันบ่ได้ เดี๋ยวคลิปต่อไปพุ่นละผมจังสิพามาตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งกิ่งทำสาวให้บักเขือค่ะนี่บักเขือในกระถางเพิ่มดินให้ก่อน สิมาเพิ่มดินให้เขาก่อนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆค่ะ พากันดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย โรคภัยไข้เจ็บซุมื้อนี้บ่เข้าไผออกไผเด้อค่ะ ฉีดวัคซีนครบแล้ว3 เข็ม 4 เข็มแล้วก็ยังเป็นอยู่ แล้วผู้บ่ฉีดแล้วบ่เป็นจักเทื่อ <laughs> บุ๋มไปกันเด้อค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ